แต่นี้เรามาดูเกมเร็วเขาอย่างที่ว่า
ครับ
ค่ะ
48 ชั่วโมงเท่านั้นพริษฐ์นี่พูดเองเลยบอกนับไม่ถึง
ครับ
48 ชั่วโมงหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยยุบพรรค
โอ้ ครับ
พวกเราฟื้นคืนชีพกลับมาในนามพรรคประชาชนวันนี้อดีตสสพรรคก้าวไกล
โอ้โห
143 คนเดิมเห็นว่าจะหล่นไปหนึ่ง
ครับ
ตกลงมาครบนะ
ไม่แตกแถวไม่มีใครแตกแถว
143 คนไม่แตกแถวนะที่ไม่ได้ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองรวมถึงสก11 คนของอดีตพรรคก้าวไกลรวมไปถึงแนวร่วมและเครือข่ายพรรคก้าวไกลทั่วประเทศมาร่วมกันตกลง
ครับ อืม
แล้วก็นี่ฮะสถาปนาพรรคใหม่ขึ้นมาแล้วก็คือตกลงก็ใช้ไอ้ถิ่นกาขาวก่อนแล้วเปลี่ยนหัวใช่ไหมคือประชุมพรรคอะไรเงี้ยแล้วก็มาตั้งกันใหม่เลย
อืม
วันเนี้ย one stop service เลย
ทีเดียวจบ
คือบนหน้าสื่อเนี่ยเราเห็นว่าจะเป็นการประชุมในส่วนของอดีตสสก้าวไกลนะเพื่อที่จะมาตกลงแต่กลายเป็นว่าวันนี้เสมือนหนึ่งเป็นการประชุมใหญ่วิสามัญประจำปีของถิ่นกาขาวชาวถิ่นกาเอาชื่อ
ใช่ใช่ ของถิ่นกา ถิ่นกาขาว
เพื่อเลือกหัวหน้าพรรค
เพื่อเปลี่ยนไง
หัวหน้าเขาลาออกพอลาออก
เปลี่ยนชื่อพรรค
เปลี่ยนโลโก้พรรค
ทางนี้ก็สมัครเข้า
เปลี่ยนโลโก้พรรค
เนี่ย ทุกอย่างทำพร้อมกันในวันเดียว
เปลี่ยนกรรมการบริหารพรรค
นะ ผมขอใช้คำพระหน่อยได้ไหม
ครับ
นี่คือเป็นการจุลกฐินทางการเมือง
จุลกฐินโหเกิดมาเพิ่งเคยได้ยินเป็นครั้งแรก
อ๋อ
คือทำทุกอย่างให้เสร็จกันในวันเดียว
จุลกฐินก็ กฐินใหญ่กฐินใหญ่
อ๋อ
เนี่ย เห็นในข่าวบอกว่าอุ้ยมาให้กำลังใจเพราะมีชาวถิ่นกาขาวเข้ามาด้วยวันนี้แต่บอกว่ามาให้กำลังใจ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวคงสมัครสมาชิกด้วยหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
ก็กลายเป็นตอนนี้เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วจากถิ่นกาขาวชาววิไลก็เป็นพรรคประชาชน
ก็ ครับ
นะครับ
คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิเนี่ยวันนี้อายุ
ฮะ
ครับ
37นะคะห่างกับคุณพิธาอยู่ 5-6 ปี
อืม
แต่ว่าเท่าๆกับคุณแพทองธาร
โอ้วัยรุ่นวัยเดียวกันเลยเหรอครับ
อ๋อ
ค่ะ
โอ้
อืม
ครับ
ก็
แล้วดูแล้วเป็นไงฮะเดิมเนี่ยกระแสคุณไหมมาแรงแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยคุณไหมเขาบอกเองนะว่า เขาถอย
โพคิดว่าเป็นการเลือกอย่างมียุทธศาสตร์
ไม่ประสงค์
เพราะว่าคือคุณไหมเนี่ยเป็นเหมือนมือเศรษฐกิจหนึ่งเดียว
อืม
ครับ
ของพรรคเนาะ
อืม
มันก็มีงานตรงนั้นค่อนข้างเข้มข้นในขณะที่คนเป็นหัวหน้าพรรคมันเหมือนเป็น the face of the party ก็คือต้องพูดต้องเหมือนเป็นพรีเซนเตอร์ของพรรคการที่ถ้าเกิดว่าเป็นคุณไหมแล้วต้องพูดแต่ในเรื่องเดียวอย่างละเอียดตลอดมันก็อาจจะ
อืม การเมืองอาจจะไม่ แน่นอะไรเงี้ย
มันอาจจะไม่ balance อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ในแง่ของ branding อ่ะคุณณัฐพงศ์ก็เหมาะ
สตรองไหม
ช่วงวัยได้ใช่ไหมคะแล้วก็โอเคความเข้มข้นทางอุดมการณ์คิดว่าเขาคัดจากตรงนี้เป็นหลักเพราะวันนี้คุณณัฐพงศ์
อืมอืม ก็บางคนก็บอกสายตรง
ไม่ขนาดนั้นตอนที่เขาสมัครเข้าพรรคนี่เขาส่งคลิปแนะนำตัวมาสมัครนะ
อืม อ่ะ อ๋ออ่าอ่า
แล้วอายุเขาเนี่ยคนบอกว่าสนิทกับคุณเอกใช่ไหมคุณธนา
อืม
ครับ
ธรเนี่ยอายุห่างกับคุณณัฐพงศ์เกือบ10 ปี
อืม
คือมันก็ไม่ได้เป็นเพื่อนกันมาแต่เก่าก่อนแต่ว่าแน่นอนคงจะมีความสนิทสนม
อืม อืมแต่ก็แปลกนะวันที่ยุบพรรคเนี่ยก็ไม่ได้เปิดตัวคุณณัฐพงษ์ให้คุณไหมเป็นคนแถลง
ใช่ก็เพราะว่าเขาก็อยากเก็บไว้เซอร์ไพรส์หรือเปล่า
ซึ่งหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยตอนนั้นมันยังไม่ลงตัว
อ๋อ้
แล วมีสายตรงมา
อาจเป็นได้เนาะ
ในเมื่อคืน
ค่ะ
ว่าเอาณัฐพงษ์ สายตรงมาจาก พี่ธรตอนนี้ก็จะกลายเป็นธรทิมเท้ง
อ๋อ
โอ
อ๋อค่ะค่ะ
้ จริงๆเนี่ยผมมองว่า สังคมเนี่ยได้รับรู้ว่าผู้ที่จะมานำพาเป็นแม่ทัพก็คือแม่ทัพหญิง
เดิมใช่ไหมเดิม
นะศิริกัญญา
อืม
และดูเหมือนในนอกพรรคก็มีการตอบรับไม่น้อยในแง่ของประชาชน
อืม อืม
แต่พอมาหักมุมเอาตอนประมาณสัก1 ทุ่มเศษๆเมื่อวานเนี่ย
อืมอืม
มันก็เลยกลายเป็นคำถามตามมานะโดยเฉพาะเนื้อหาที่มีการอธิบายว่า
อืม
คุณสสเท้งเนี่ยนะสามารถที่จะประสานกับสสมีอัธยาศัยดีอันนั้นคือ2เหตุผล
อืม อืม
ถัดมาตอนท้ายๆดูเหมือนจะไม่บวกกับคุณเท้ง
อืม
นั่นก็คือมีความสัมพันธ์อันดีกับนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
อืม
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่า ใครก็ตามที่จะมาเป็นหัวหน้าพรรคคนต่อไปเนี่ยจะต้องได้รับฉันทานุมัติจากคณะปูลิตบูโรหรือคุณธนาธร มาวันนี้นะด้วยความเคารพนะท่านผู้ชมฮะผมมองว่า
อืม เดี๋ยวงานเข้าเนี่ย
ถ้าอธิบายไม่ชัดนะตรงเนี้ย
พอคุณด้วยความเคารพเนี่ยมาเลยอ่ะ
นะ คือผมเห็นว่า พรรคอนาคตใหม่มาสู่ก้าวไกลเนี่ยมันมีพัฒนาการของความเป็นพรรคการเมืองในเชิงอุดมการณ์
อืม
แล้วก็พัฒนามาถึงพรรคประชาชนในวันนี้
อืม
มันสะดุด
อืม
ตรงไหนครับถ้าเรามองย้อนกลับไปเนี่ยเปลี่ยนผ่านจากธนาธรมาเป็นพิธา
อืม
พิธาก็โดดเด่นมีความเป็นตัวของตัวเองในฐานะแม่ทัพ
อืม
หัวหน้าพรรค
อืม
เปลี่ยนจากพิธามาเป็นชัยธวัชก็ยังคงความต่อเนื่องแต่พอมาวันนี้มันกลายเป็นเหมือนกับเป็นเด็กในบ้านนะขอใช้คำแรงสักนิดหนึ่งเป็นเด็กในคาถาเป็นเงาร่างของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
อืม อื ม แล้วโดนประก
เพราะฉะนั้น
บด้วยนะ
พี่โก้ครับคุณโบครับท่านผู้ชมครับตรงนี้เป็นเรื่องท้าทายอย่างมากสำหรับสสเท้งคุณณัฐพงษ์
อืม อืม
ถ้าคุณไม่สามารถเปล่งรัศมีไม่ได้มีความเป็นตัวของตัวเองคุณก็จะกลายเป็นร่างทรงของคุณธนาธร
อ๋อ
คืออันนี้ถ้าเทียบใกล้ๆใกล้ๆนะคุณบอกก็คือตอนพิธาขึ้นตอนนั้นก็มีคำถามอยู่เหมือนกันแล้วก็ชัยธวัฒน์มาประกบถูกป่ะก็คือชัยธวัฒน์มานั่งเลขาพิธาขึ้นหัวหน้าพรรค
นะฮะ ครับ คือ ครับ
อืม
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ดูเหมือนพิธาเขาก็เปล่ง
ผมไม่ได้ไปดูแคลนไม่ได้อะไรนะฮะเพียงแต่ว่าเป็นเรื่องท้าทายที่ท่านจะต้องพิสูจน์
ก็ต้องพิสูจน์ต้องพิสูจน์
อืม
และเสร็จแล้วถ้าพิสูจน์ไม่ได้
อืม
น่าเสียดายที่ การพัฒนาของพรรคในเชิงอุดมการณ์เนี่ย
อืม
มันจะย้อนกลับไปเป็นที่แท้ก็พรรคธนาธร
อ๋อ
ความเป็นเจ้าของพรรคจะเกิดขึ้นทันทีไม่ได้มีอะไรที่จะแตกต่างจากพรรคการเมืองอื่นถ้าคุณไม่สามารถก้าวข้ามตรงนี้ได้
ก็คือมีเจ้าของพรรค
นะผมก็เลยมานั่งคิดกับพี่โก้เราจั่วหัววันนี้
ฮะ
จากก้าวไกลถึงประชาชนก้าวที่ยังไม่ข้าม
อืม
เดี๋ยวเราจะไปดูว่าไม่ข้ามอะไรบ้างแต่เบื้องต้นเนี่ยพูดถึงตัวบุคคลตรงนี้ต่ออีกสักหน่อยหนึ่งก็คือคุณเท้ง นะฮะเนี่ยชื่อเอาคุณสสเท้งนี่แหละ
ค่ะ
ฮะ
เป็นคนรุ่นใหม่37วัยเดียวกันกับคุณอุ๊งอิ๊ง
อุ๊งอิ๊ง
ก็ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่แต่เสร็จแล้วเนี่ยในแง่ของประสบการณ์ในแง่ของตัวตนเนี่ยถ้าเทียบกับคุณไหมศิริกัญญาเนี่ย
อืม อืม
ที่ดูเหมือนจะมีตัวตนที่มีความโดดเด่นและก็ไม่นับในพรรคนะฮะ
อืม
สังคมภายนอกก็เห็นว่า น่าจะเป็นจุดกึ่งกลางระหว่างสุดโต่งขั้วนั้นสุดโต่งไปอีกทางหนึ่งคนก็มองเห็นว่าน่าจะเป็นทางเลือกโดยเฉพาะเรื่องมาตรา112ที่มันกลายเป็นประเด็นเนี่ย
ไม่คือเดิม กำลังจะพูดคือเดิมเนี่ยมันเหมือนกับว่า
นะ
มีความคิดกันว่าเอ๊ะเขาอาจจะมีการปรับบทบาทไหมเขาก็เลยอาจจะมองว่าเอาคุณไหมมาแล้วก็อาจจะเน้นเศรษฐกิจมากขึ้นไหม
ใช่แต่พอแถลงในวันนี้มันไม่ใช่เลยคือเขา
นะ มันไม่ใช่เลย
ครับ
ต้องการยิ่งขับเน้น DNA เดิม
ใช่
ครับ
เลขาธิการพรรคคือใครอ่ะ
คุณสริยายุทธ
คือ
อันนี้คือเพื่อนคุณธนาธรของจริง
ก็ชัดๆเลย
ใช่แต่จะบอกว่าฐานเสียงก้าวไกลแคร์ไหมที่คนใกล้ตัวคุณธนาธรจะมาเป็นผู้บริหารเนี่ย
ฮะ อืม อืม
ก็คือไม่เพราะว่าในใจเขาคือเขาคิดว่าคุณธนาธรนั่นแหละที่ควรจะยังอยู่ในพรรคในวันนี้
อืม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 
ถูกไหมเช่นเดียวกับเมื่อมองไปที่ค่ายเพื่อไทย
อืม
ฐานเสียงเพื่อไทยแคร์ไหมที่คุณทักษิณยังคงมีอิทธิพล
อืม
ก็ไม่เพราะเขาก็คิดว่าถ้าเกิดว่าการเมืองเป็นปกติคุณทักษิณก็จะต้องเป็นผู้นำพรรคอยู่ในวันนี้
บ้านเราเป็นอย่างนี้ไปหมดเนอะ
ฐานเสียงก็คิดแบบนี้
แต่ทีนี้คุณโบครับ
อ่ะ
ก็บังเอิญว่าพรรคก้าวไกล
อ่ะ
นะพรรคอนาคตใหม่และพรรคประชาชนในวันนี้ถูกสร้างขึ้นมา
ว่าเป็นสถาบัน
ในอีกความรู้สึกหนึ่งที่จะแตกต่างจากพรรคที่มีอยู่
อืม
นี่แหละคือจุดขาย
อืม
นะแต่พอกลับไปว่าถ้าเทียบกับคุณทักษิณต่อไปเนี่ยพรรคประชาชนก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับเพื่อไทย
ใช่
อืม
คุณก็ไม่มีจุดขายที่แตกต่างจากพรรคการเมืองอื่นๆที่ผ่านมาเลยเพราะว่ามีระบบมีวิธีคิดมีวิธีการจัดการที่ไม่แตกต่างกัน
อืม อืม
เอาจริงๆก่อนจะเปิดตัวหัวหน้าพรรคเนี่ยนะ ทาง ทีมสื่อสารของพรรคเนี่ยเขาเน้นเรื่องหนึ่ง
อืม
เยอะมากในช่วง 2-3 วันก่อนหน้าก็คือว่าไม่สำคัญว่าใครจะเป็นหัวหน้าพรรคเพราะพรรค
ครับ
อืม
นี้จะไม่ยึดติดตัวบุคคล
ถูกต้อง
อืม
เพราะฉะนั้นเขาอาจจะรู้ล่วงหน้าก็ได้นะว่าอาจจะมีคำวิพากษ์วิจารณ์เหล่านี้เขาก็เลยบอกว่าไม่สำคัญเพราะว่าพรรคนี้คืออุดมการณ์
อืม
ใครจะมานั่งตรงนั้นก็ได้แต่ว่าอุดมการณ์ยังคงเดิม
ครับ
อืม
เขาจะเน้นตรงนี้แต่ว่าอีกเหตุผลหนึ่งที่อาจจะเอาคนที่เราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยไม่ได้โดดเด่นมากเมื่อเทียบกับคนอื่นเนี่ยมานั่งเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาดู list ว่าเผื่อหรือเปล่า เผื่อถูกยุบอีก
เผื่อล่วงแล้ว คือโดยสรุปแล้วเนี่ยไม่รู้คุณโบ กับคุณมนตรีเห็นด้วยไหมก็คือเขาก็ยังคงเป็นสไตล์มองไปสู่อนาคต
ครับ
แล้วเขาก็ยังมีความเชื่อว่า future นี่อยู่ข้างเขา อนาคตอยู่ข้างเขาเขารอได้อีก3ปีแล้วเขา
อืมครับ
คือค่ะ
เชื่อว่าพอถึงตรงนั้นเนี่ยเขาจะสามารถแลนสไลด์ได้
อืม
แล้วเมื่อเขาแลนสไลด์ได้เหมือนที่อาจารย์ปิยบุตรบอกก็คือเขาจะได้ตั๋วใบที่2
ครับ อืม
ตราบใดที่เขาได้ไม่ถึงเขาก็ได้แค่ตั๋วใบเดียวคือจะบอกว่าได้14ล้านเสียงแต่มันไม่ได้แลนสไลด์อ่ะมันไม่ได้เป็นพรรคเสียงข้างมากเพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าถ้าเป็นแบบนี้ทางกลุ่ม
ครับ
อีลิททั้งหลายก็ยังคงไม่ให้เขาไม่ให้ตั๋วใบสองเขา
อืม
เขาก็ไม่สามารถจะมาบริหารมาครองอำนาจได้
ค่ะ
ครับ
อืม
ถ้าตามคำปราศัยในวันที่ยุบพรรคนั้นน่ะ
อืมอืม
ก็จะมีการสื่อสารประมาณว่าก็ต้องทำจนพวกนั้นยอม
อืม
คือไม่ได้ว่าอนุญาตนะแต่คือทำจนขวางไม่ได้
คือขวางไม่ได้ อ่า
อืม
ในตัวคลิปที่เป็นแคมเปญหลังจากยุบพรรคก็มีคำพูดของคุณศิริกัญญาที่บอกว่าคือให้เหมือนให้ลองนึกภาพกำแพงที่มันขวางกับพลังที่มัน
อืม อืม อืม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 
แรงมาก มาโต้กับกำแพงเนี่ยสุดท้ายจะเกิดอะไรขึ้นกับกำแพงนั้น
อืม
ครับ
ก็ไม่แผ่วเลยสรุปว่าก้าวไกลไม่แผ่วเลย
อืม ฮะ
ค่ะเมื่อมาเป็นพลังประชาชนแต่สิ่งที่จะต่างก็คืออาจจะเป็นความสุขุม
ครับก็
เพราะว่าถ้าเกิดว่าดูในถ้อยคำของคุณธนาธรเนี่ยมันจะมีย่อหน้าหนึ่งเกือบท้ายๆเขาบอกว่าจะเป็นพรรคที่สุขุมขึ้น
อืม อ๋อใช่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 มีพูดถึงนิดนึง
อืม
ค่ะเปิดกว้างขึ้น
ครับ
อืม
สุขุมขึ้นคือไม่ได้ทิ้ง DNA เดิมแต่อะไรที่เป็นจุดอ่อนเนี่ย จะปรับ อันนี้คือความตั้งใจ
อืม อืม
ดังนั้นการยุบพรรคในครั้งนี้ทำให้ก้าวไกลได้บทเรียน